กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมครับเราก็ห่างหายกันไปถึง 2 วันเต็มๆเลยนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับผมที่หลายๆคนเนี่ยขอมาเกี่ยวกับตู้ EVO นะครับผมขอกันมาเยอะมากเลยนะครับผมเนาะซึ่งตอนนี้นะครับผมเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียเนี่ยเขาก็ได้เอาเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟไทยก็ยังเหลืออีกกี่วันเอ่ยเหลืออีกตั้ง 7 วันเนี่ยนะครับผมเนาะแต่ว่า timing ของเจ้าเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียเนี่ยมันก็อัปเดตเข้ามาก่อนนั่นเองนะครับผมเราก็จะไปดูของจริงกันเลยนะครับผมว่าอันไหนเนี่ยมันใช้พิมพ์เขียวเยอะมากที่สุดนะครับผมอันไหนมันใช้พิมพ์เขียวน้อยมากที่สุดนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยสำหรับชุดใหม่นั่นเอง นะครับผมเนาะแต่ก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมเรามาสุ่มในส่วนของอะไรกันก่อนดีเพราะว่ากิจกรรมมันเยอะมากเลยนะครับผมตอนนี้นะขอสุ่มเป็นตัวตอนนี้นะครับผมก็มีตู้สุ่มสกินปืนอัปเดตเข้ามานะครับผมก็เป็นสกินปืนอักนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ได้อัปเดตให้ดูแต่แรกนะครับผมแต่ว่าก็เกริ่นไว้แล้วนะครับผมว่าจะมีสกินปืนอักเนี่ยอยู่ในตู้สุ่มสกินปืนเข้ามานั่นเองนะครับผมก็เป็นอัตราในการยิงลั่น2นะครับผมบวกแม่นยำ1แล้วก็ลบระยะออกไป1นั่นเองนะครับผมค่อนข้างที่จะน่าสนใจอยู่พอสมควรเลยนะครับผมก็สุ่มได้ กันนะครับผมอีกกี่วันเอ่ยเนี่ยอีก16 วันนะครับผมก็มาสุ่มไว้นะครับผมเป็นสกินอักนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆเลยนั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวยังไงก่อนดีเดี๋ยวเราไปสุ่มในส่วนของเจ้าตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับผมก็จะเป็นกล่องสุ่มตัวนี้นะครับผมเนาะเป็นกล่องสุ่มไอซ์วอลปีศาจนั่นเองนะครับผมก็เป็นของที่มาคู่กับซีซั่นสูงซีซั่นนี้นะครับผมที่อยู่ในปัจจุบันนั่นเองนะครับผมแต่ว่าก็เพิ่งเอาอัปเดตเข้ามานั่นเองครับผมเนาะก็เป็นการแลกนะครับผมแลกโทเค็นนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีชุดใหม่2ชุดนะครับผมแล้วก็เป็นชุดเก่าอีก2ชุดนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีพิเศษเลยนะครับผมเป็นกระเป๋าปีกดำนั่นเองนะครับผมก็กลับมาแบบว่าถือว่าราคาถูกมากๆเลยนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันดีกว่านะครับผมนะ max ไปเลยนะครับผม350เพชรจัดไปเปิดไปครับผมได้เป็นในส่วนของโอ้โหได้เป็นทรงผมมานะครับผมนะไม่ได้อยากได้เลยนะครับผมนะชุดโจ๊กเกอร์เนี่ยนะฮะ มาเปิดไป เปิดไปได้เป็นหน้ากากมาแล้วนะครับผมนะแต่ว่าผมคิดว่าผมต้องแลกอย่างแน่นอนนะเพราะว่าแบบ อันสุดท้ายชิ้นสุดท้ายมันต้องได้ยากๆหน่อยนะฮะกดไปเรื่อยๆครับผมโอ้10ออกก็10ก็ออกเหมือนกันนะครับผมเนี่ยมันตันเท่าไหร่เนี่ยภายในกล่องเนี่ย โทเค็นมากที่สุดจะเป็น10นะครับผมนะก็เดี๋ยวลองสุ่มไปก่อนเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะเอาปีกดำนะครับผมแล้วก็ไอซ์วอลด้วยนั่นเองนะครับผมนะชุดใหม่ผมยังไม่แน่ใจผมจะเอาหรือเปล่านะฮะ <laughs> โอเคได้เป็นเสื้อแล้วก็ทรงผมของผู้หญิงมานะครับผมนะทรงผมก็เห็นก็ใส่กันเยอะอยู่พอสมควรนะครับผมทรงผมของผู้หญิงเนาะ มาสุ่มไปเรื่อยๆครับผม มา เดี๋ยวแลกเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปวาร์ปไปเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียกันนะครับผมเนาะแล้วก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันต่อนิดหน่อยนะครับ มาโอ้โหเกลือเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้ออกเป็น กางเกงนะครับผมนะน่าจะครบแล้วหรือเปล่าออกเป็นหน้ากากนะครับผมออกเป็น รองเท้านะฮะผมน่าจะครบแล้วหรือเปล่าเนี่ยได้เป็นตัวนี้ ฮาร์ลีควีนครบแล้วนะครับผมเหลือเป็นชุดใหม่อย่างเดียวนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวลองแลกเปลี่ยนไปก่อนเลยเป็นเจ้าไอซ์วอลไปก่อนเลยดีกว่านะครับผมนี่ได้เป็นไอซ์วอลประตูนรกนั่นเองนะครับผมนี่เป็นกะโหลกแบบแล้วก็มีแบบ กระสุนเจาะอยู่ตรงหน้าผากด้วยนะครับผมนะก็เดี๋ยวขออีก30นะครับผมเดี๋ยวจะแลกเป็นในส่วนของเจ้าตัวปีกนกนะฮะ กระเป๋าปีกดำนั่นเองนะครับผมนะค่อนข้างที่จะแจ่มแมวนะฮะผมนะก็แลกเปลี่ยนไปเลยนะครับผมกระเป๋าปีกจัดไปนะฮะเรียบร้อยครับผมเป็นกระเป๋า Black Wing นะครับผม Shadow Wing นั่นเองนะครับผมค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะฮะกดใช้ทันทีไปเลยนะครับผมนี่อย่างเฟี้ยวนะครับผมอย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับผมมีแต่ชุดใหม่ นะครับผมเดี๋ยวมันจะนานเนาะค่อยมาแลกกันแล้วกันนะครับผมเอาจริงๆเนี่ยมันสามารถดูได้ใช่ไหม ชุดใหม่เนี่ยมันสามารถดูได้หรือเปล่าเดี๋ยวมันสามารถดูแบบนี้ได้ด้วยนะครับผมนั่นนี่เป็นไง อย่างเท่นะครับผมเหมือนกับมทดเลยนะครับผมก็แยกได้ทั้งหมด5ชิ้นเป็นทรงผมหน้ากากเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้านั่นเองนะครับผมคือตอนแรกผมคิดว่ามันจะมาใน Diamond Royale นะแต่ว่าก็ไม่ใช่ นะครับผมเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปว้าไปในส่วนของเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผมคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ตัวของอินโดนีเซียของผมเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของเจ้าตัวตู้ EVO ใหม่กันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันจะเป็นลักษณะประมาณไหนนั่นเองนะครับผมนะสามารถกดเข้าตรงนี้ได้เลยหรือเปล่าเนี่ยก็เป็นตรงนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวกดเข้าไปเลยนะครับผมเป็น Time Machine นั่นเองนะครับผมตั้งแต่เขาบอกว่ามันมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เอ่ยตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 8 นะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟไทยก็อีกตั้ง 7 วันเลยนะครับผมเนาะ ภายหน้าตู้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงท่าทางเปิดตัวอย่างเท่นะครับผมนี่เป็นไง โอ้โหหลบกระสุนนะครับผมนี่ Time Machine นะครับผมก็คือเป็นแบบว่า เป็นบุรุษหยุดเวลาอะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นการหยุดเวลาแล้วก็หันอาวุธเนี่ยออกไปทางฝั่งที่ยิงเข้ามานั่นเองนะครับผมแล้วก็สั่งให้มันเคลื่อนที่มันก็จะ ปล่อยออกไปนั่นเองนะครับผมเนาะลักษณะพิมพ์เขียวก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นพิมพ์เขียวนักท่องเวลานั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็รูปหน้าตู้นะครับผมก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับผมก็จะมีสีทองนะครับผมหรือว่าสีเหลืองนั่นเองนะครับผมขอเรียกเป็นสีทองแล้วกันนะครับผมเพราะมันสีที่น่าจะใช้พิมพ์เขียวเยอะมากที่สุดนะครับผมเนาะแล้วก็จะมีสีฟ้านะครับผมแล้วก็สีขาวดำนะครับผมฟ้าม่วงแล้วก็ดำทองนั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปดูในตู้กันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับผมภายในตู้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็จะมีสีทองนะครับผมทองดำเนี่ยจะใช้พิมพ์เขียวเยอะมากที่สุดแล้วก็ลูกแก้วเยอะมากที่สุดนั่นเองนะครับผมเนาะรองลงมาก็จะเป็นสีม่วงน้ำเงินนะครับผมแล้วก็ใช้พิมพ์เขียวน้อยที่สุดเนี่ยจะเป็นสีขาวดำนั่นเองนะครับผมก็เป็นลักษณะประมาณนี้เลยก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของทีละชุดกันเลยดีกว่านะครับผมเนาะชุดแรกนะครับผมก็จะเป็นชุดเซ็ตที่ใช้พิมพ์เขียวเยอะมากที่สุด นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับผมตรงข้างหลังเป็นรูปแบบว่าเหมือนนาฬิกาเนี่ยออกมานะครับผมเป็นการเวลาอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะ แล้วก็จะไปแยกได้ทั้งหมดนะครับผม5ชิ้นด้วยกันทรงผมนะครับผมอย่างแรกเลยก็จะเป็นทรงผมฟูๆนะครับผมออกเป็นเส้นๆไม่เป็นก้อนๆนะครับผมค่อนข้างที่จะสมจริงอยู่พอสมควรเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อไปจะเป็นแว่นตานั่นเองนะครับผมแว่นตาก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมเนาะเป็นเอฟเฟกต์ออกมาจากแว่นนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมนะ นี่เป็นไงโหออกแนวแบบเดียวๆหน่อยนะครับผมแล้วก็เสื้อนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเสื้อก็จะติดเอฟเฟกต์ด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ตรงปกคอเสื้อก็จะเป็นเอฟเฟกต์แบบวิ้งวิ้งด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็กางเกงนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไง กางเกงก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมเนาะแล้วก็รองเท้านะครับผมจะเป็นขอบทองแบบนี้เลยเมื่อใส่รวมกันนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงอ้าวมันไม่รวมให้ล่ะ เป็นแบบนี้นะครับผมเนาะแล้วก็ชุดเซ็ตผู้หญิงนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไง มีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์ที่ต่างกันก็คือตรงหูนั่นเองนะครับผมตรงหูแมวที่โผล่ออกมาก็จะเป็นเอฟเฟกต์ของเจ้าตัวผู้หญิงนั่นเองนะครับผมแยกได้ทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันนะครับผมเนาะอย่างแรกก็จะเป็นหูแมวนะครับผมแล้วก็หมวกนั่นเองเนาะแล้วก็ทรงผมก็จะเป็นแบบว่าถักเปียนั่นเอง dreadlock นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นแว่นตานะครับผมติดกับตัวปิดปากเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เสื้อนะครับผมจะติดเอฟเฟกต์ด้วยแบบนี้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็กางเกงแบบนี้เลยนะครับผมนะนี่เป็นไงกางเกงก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมเนี่ยกางเกงเป็นแบบลายวิ้งวิ้งนะครับผมเป็นลายออร่าอะไรประมาณนี้นะครับผมผู้ชายมีหรือเปล่า ผู้ชายก็น่าจะมีด้วยหรือเปล่าเนี่ย ผู้ชายไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมไม่มีเอฟเฟกต์ ที่กางเกงนะครับผมแต่ว่าตัวผู้หญิงเนี่ยมีนะครับผมเนาะแบบนี้เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวสีม่วงน้ำเงินนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเอฟเฟกต์ที่หายไปก็จะเป็น ตัวอะไรอะตัวข้างหลังนะครับผมที่เป็นตัวเหมือนแบบกาลเวลาท่องเวลาเนี่ยออกมานั่นเองนะครับผมก็จะหายไปทรงผมนะครับผม แว่นตานะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยเอฟเฟกต์แว่นตาก็จะหายไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมที่เป็นตัวเลื่อนเนี่ยออกมาจากแว่นตาเนี่ยก็จะหายไปด้วยนะครับผมเนาะอย่างอื่นก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นแบบออกแนวเรียบๆนะครับผมไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์เนาะแต่ว่าเอฟเฟกต์ก็จะมีตรงปกเสื้อเหมือนเดิมนะครับผมเป็นแบบวิ้งวิ้งเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมเนาะแบบนี้เลยนะฮะชุดผู้หญิงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็เหมือนกันเลยนะครับผมเอฟเฟกต์ที่หายไปก็จะเป็นในส่วนของตัวข้างหลังนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเอฟเฟกต์กางเกงก็หายไปเช่นเดียวกันนะครับผมเนาะเหลือเพียงแค่เอฟเฟกต์หูแมวข้างบนนั่นเอง นะครับผมก็แยกได้ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เดี๋ยวผมกดให้ดูไวๆเลยนะครับผมเดี๋ยวมันจะช้าเนาะก็จะมีเอฟเฟกต์ตรงเสื้อด้วยนะเนี่ยเอฟเฟกต์อันนี้ไม่ตรงเสื้อหรือเปล่าเอฟเฟกต์ตรงเสื้อด้วยนะครับผมแต่ว่าของผู้ชายเนี่ยมันมีตรงแค่ปกเสื้อนะครับผมเนาะ เอฟเฟกต์ของผู้หญิงก็จะมีตรงเสื้อนะครับผมแล้วก็ตรงหูแมวนะครับผมแล้วก็ตัวที่ใช้เขียวเยอะมากที่สุดเนี่ยก็จะมีตรงกางเกงแล้วก็ตรงด้านหลังด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะก็จะเพิ่มมา2อย่างนั่นเอง นะครับผมเนาะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมที่เป็นตัวที่ใช้เขียวน้อยที่สุดก็จะเป็นเซ็ตขาวดำนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะน่าสนใจอยู่พอสมควรเลยนะครับผมว่าสีมันเท่ดีนะครับผมเนาะ ก็ทรงผมก็เป็นประมาณนี้นะครับผมเหมือนกับเจ้าตัวสีทองเลยนะครับผมเนี่ยแต่ว่าสีก็จะแตกต่างกันออกไปเล็กน้อยนะครับผมเนาะ ตัวแว่นตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวแว่นตามันต่างกันหรือเปล่าน่าจะเป็นเลขเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย ตัวแว่นตาน่าจะเป็นเลขเดียวกันนะครับผมแล้วก็จะแยกได้เป็นเสื้อนะครับผมเสื้อก็จะ ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมเสื้อไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมนะเสื้อไม่มีเอฟเฟกต์เลยนะครับผมตรงปกคอก็ไม่มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมแล้วกางเกงก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็รองเท้านั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ชุดผู้หญิงนะครับผมก็มาดูเอฟเฟกต์กันดีกว่า ก็จะมีเป็นตรงหูแมวอย่างเดียวนะครับผมนะเป็นหูแมวแล้วก็หูแมวไม่มีเรืองแสงด้วยนะครับผมก็เหมือนกับ ไม่มีเอฟเฟกต์เลยนะครับผมนะชุดแบบใช้พิมพ์เขียวน้อยที่สุดก็คือเหมือนกับแบบไม่มีเอฟเฟกต์เลยสักอย่างนะครับผมเนาะเสื้อมีหรือเปล่าเสื้อก็ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมนะกางเกงก็ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมรองเท้าก็มีเอฟเฟกต์ สรุปแล้วนะครับผมก็จะเรียงตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์เยอะหน่อยนะครับผมเนาะเอฟเฟกต์เยอะที่สุดแล้วนะครับผมเนาะแล้วก็ใช้พิมพ์เขียวเยอะมากที่สุดด้วยนั่นเอง นะครับผมเนาะแล้วก็เรียงลงมาตามนี้เลยนะครับผมนะนี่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 ประมาณนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็บลูพินหรือว่าพิมพ์เขียวก็เป็นประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะวาร์ปกลับไปในเซิร์ฟไทยกันดีกว่านะครับผมไปดูกิจกรรมกันดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผมท่านผู้ชมและนั่นก็จะเป็นในส่วนของตู้สุ่ม EVO นะครับผมที่จะมาในเซิร์ฟไทยในอีก 7 วันนะครับผมในอีก 7 วันก็รอกันไปนะครับผมเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับผมเขาเอากระทะมาขายแล้วนะครับผมเป็นกระทะตัวนี้เลยเป็นกระทะ pre-order ของสิงสูซีซั่นปัจจุบันนั่นเองนะครับผมก็จะมีเอฟเฟกต์แบบประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นแบบเรืองแสงนะครับผมแล้วก็เป็นลายยักษ์นั่นเอง ในราคา 1,000 เพชรนะครับผมใครที่พลาดไปก็สามารถมาซื้อได้นะครับผมแล้วก็กิจกรรมของเดือนนี้ที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมโครโนตัวนี้เลยนะครับผมเป็นกิจกรรมสมบัติโครโนนะครับผมก็เป็นการใช้โทเค็นในการสุ่มนั่นเองครับผมโทเค็นก็จะได้จากการทำภารกิจนะครับผมแล้วก็ลงเล่นนั่นเองนะครับผมแล้วก็เอามาสุ่มของรางวัลพิเศษก็จะมีเป็น skin กระทะนะครับผมแล้วก็เป็นตัวโปรไฟล์นะครับผมแบนเนอร์นะครับแล้วก็จะมีเป็นตัววางหน้ารอเครื่องบินนั่นเองนะครับผมแล้วก็ของรางวัลอื่นๆก็จะเป็นการกดสลับตรงนี้นะครับผมนะก็จะมีเป็นชุดเซตที่มีการ collab กับ CR7 เนี่ยอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมแต่ว่าก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับผมเป็นชุดผู้ชายต้องมารอดูกันว่าจะมารูปแบบกิจกรรมอะไรนั่นเองครับผมเนาะก็เป็นการสุ่มประมาณนี้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะเป็นกิจกรรมในเกมก็จะเป็นการเก็บโทเค็น F นะครับผมเพื่อนำไปแลกในส่วนของร่มชูชีพนั่นเองนะครับผมก็จะสามารถหาแลกได้จากตู้ภายในเกมเลยนะครับผมก็เป็นตู้เซฟนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็กิจกรรมคาตานะนะครับผมคาตานะโคโรโนที่หลายๆคนเนี่ยขอผมมาเยอะมากเลยนะครับผมก็คือกิจกรรมเนี่ยจะเข้าในวันที่ 15 เวลาเที่ยงนะครับผมแล้วก็จะหมดในวันที่ 21 นะครับผมเวลา 5 ทุ่ม59นั่นเองนะครับผมก็ 6 วันนั่นเองนะครับผมภายในกิจกรรมก็จะมีเป็น skin คาตานะนะครับผมมี skin รถมอเตอร์ไซค์นะครับผมแล้วก็จะมีเป็น skin กระเป๋า skin รถสปอร์ตนะครับผมแล้วก็จะมีท่าเต้นซูด้วยนะครับผมซึ่งเขาบอกว่าพิเศษเลยนะครับผมการันตี 5 ครั้งรับอีโมจิสู่ทันทีนั่นเองนะครับผมเนาะก็น่าจะเป็นการสุ่มเหมือนเดิมนะครับผมวันที่ 15 ก็มารอดูกันนะครับผมว่าเจ้าคาตานะตัวนี้เนี่ยมันจะเท่สักแค่ไหนนั่นเองนะครับผมก็เป็นคาตานะเอฟเฟกต์สายฟ้านะครับผมแล้วก็เป็นลายสีม่วงนั่นเองแล้วก็ตรงปลอกดาบเนี่ยมีคำว่าโครโนซึ่งเป็นชื่อของตัวละครใหม่อยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันหากใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มา AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมท่านผู้ชมบ๊ายบายครับผมจุกรู